สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสุบุสุคนนะครับเนาะนี่พาไปกินตำหุ่งนะครับนะแซ่บๆเลยเด้อครับ หอมกูบเหลี่ยมโมงวะ หอมหักเบิ้งนัวๆเลย หลังเลิกงานนะครับนะ เมื่อยๆเขาแซ่บๆเลยเด้อ อืม มากินน้ำกันแซ่บๆรส ขอชิมก่อน อืม กลมกล่อมปลาร้าอร่อยดี อืม อืม ม่วนใส่รสโอ้ขาดแต่นมเส้นปะ โอ้ อืมผักบุ้งชะลูบน้ำนะครับ พริกกระแพงแพง อืม ตำเองนะครับห่อสิบบาทนะครับ ซื้อมาสองห่อยี่สิบมั้ง เครื่องเทศเพราะว่าเขาแถมมาอยู่แล้ว อ่านัวครับ ทำยังไงรส ถ้าอยากแซ่บอ่ะ ผิวพรรณจะได้ดีนะกินแก่เจี๊ยนะครับ โอ้ย อืม อืม เดี๋ยวบรรยากาศแบบบ้านๆเขา รู้แบบดีนะครับสุดยอดนะครับ บ่หวานบันไดนะครับ เปรี้ยวหวาน ออกไปเปรี้ยวน้อยนึงนะครับสมปลายตัว แก่เมื่อย แซ่บครับ โอ้ นะ ปลาโหน่งครับ กินได้อยู่บ่บ่เก่งเท่าไหร่นะครับ ถ้าบอกเก่งก็ไปเป็นพิธีกรนะครับ หรือเป็นดีเจไปแล้วนะครับ แรกไว้ยำหมกม่วงเลยนะครับ หัวหน้าเพิ่นให้ ไอ้ น้ำผึ้งมาแต่โดนแล้ว หัวหน้าอยู่กาพุ่นนะครับ เพิ่นให้น้ำผึ้งมาแบบว่า ให้มาเฮ็ดเฮ็ดกินนะครับก็ให้มากินกับน้ำมะนาวแต่ข่อยจะเอาไปเป็นวัตถุดิบให้กับข้าว <coughs> โอ้สมัคร บ่เผ็ดปานใดวะ ภาษาใจพริกแพงนะครับงั้นบ่ค่อยนะ โอ้สมัครพริก ขอโทษขออภัยพี่น้องน้ำนะครับ พริกนี่อย่างว่าบ่เผ็ดว่ะใส่ประกับหนึ่งนะ เลิกงานยามแลงตะวันแดงครับตึกลงตึกสูง ครับและชีวิตในเมืองกรุงนะครับ โอ้ย เอานะครับพอหอมปากหอมคอครับ แซ่บไปดิสุดยอดเจ๋ว